สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ มีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ เรื่องการงาน Eight of Pentacles ขึ้นมาบ่งบอกว่าการงานคุณมีความประสบความสำเร็จนะคะทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ สิ่งที่คุณทำอะค่ะทำได้หลับตาทำยังทำได้เลยนะ งานคราฟต์งานฝีมือต่างๆ จะให้ผลดีมากๆค่ะ ตัวของ Five of Wands ขึ้นมาในเรื่องของการเงินนะคะ มีภาวะทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการเงินนะคะ มีปากเสียงกันได้ หรือบางคนอาจจะทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะคะว่าเงินจะใช้ในทิศทางไหนเนาะ ตัวของ Ten of Pentacles ขึ้นมานะคะ เรื่องของความรักเนี่ยแต่มองว่าคนโสดมีโอกาสเจอกับคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเป็นคนที่มีฐานะมั่นคง มีครอบครัวที่น่ารักนะคะ ในมุมของคนที่มีคู่ค่ะ วันนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ มีโอกาสได้ของขวัญของฝากจากคนรักนะคะ มีความมั่นคงในความรักได้ค่ะ หรือว่าจะเจอกับแฟนที่สายเปย์ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ เลือกไพ่กองที่2นะคะ เรื่องการงานค่ะ Judgment ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่กลางๆนะ สิ่งที่เราทำอะค่ะบ่งบอกว่าเรามันกำลังจะก่อให้เกิดผลค่ะ ถ้าเราทำดีมาก่อนหน้านี้นะคะ ผลดีจะปรากฏค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้มีเรื่องที่ปกปิดไว้นะคะ วันนี้ความจะแดงได้นะ ในเรื่องของ ความเรื่องของการเงินเนี่ย Seven of Wands ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่ายังมีอุปสรรคปัญหานะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายเข้ามาพร้อมๆกันหลายตัวนะคะ ขอให้คุณเรียงลำดับ priority นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่สามารถเคลียร์ปัญหาได้ในที่สุด แต่ว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ในเรื่องของความรักค่ะ Page of Wands แล้วก็ The Lover ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคนโสดมีโอกาสเจอกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือจะเป็นคนราศีเมถุนเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณได้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะ หรือมีความเป็นเด็กสูงนะคะ ในมุมของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะตันมองว่าวันนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงการที่คิดถึงเรื่องการมีลูกมีบุตร หรือมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ จะเป็นความรักที่ดีได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ เรื่องของการงานนะคะ Four of Swords ขึ้นมาบ่งบอกว่าการงานอยู่ในสภาวะนิ่งค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องคิดทบทวนนะคะ เรื่องของการงานที่ผ่านมานะคะ ลองหาลูกค้าเก่าหรือว่าคนในวงสังคมเก่าๆนะคะ กลับมาทบทวนได้ค่ะว่าอะไรเป็นประเด็นปัญหานะคะ ขอให้ใช้สติตั้งสติก็จะทำให้แก้ไขปัญหาได้นะคะ ตัวของ King of Wands ขึ้นมาเรื่องของการเงินนะคะ มี passion ในการหางานหาเงินมากๆเลยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการควบคุม control เรื่องการเงินได้ดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของความรัก Five of Swords แล้วก็ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคนโสดเนี่ยคุณเองอาจจะมีทัศนคติในเรื่องของความรักในรูปแบบของความลบนะ ไม่มีใครฉันอยู่ได้ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะจมอยู่กับเรื่องเก่าๆของตัวเอง ฉะนั้นนะคะจะดีกว่านี้ค่ะ ถ้าคุณรู้จัก release นะคะ หรือว่าปลดปล่อยมันไปนะคะ อย่าอยู่กับฝันร้ายของตัวเอง แล้วก็ถ้าจริงๆ ถ้าอยากมีคู่ค่ะ เราสามารถมีได้เสมอนะคะ ในมุมของคนที่มีคู่เนี่ยต้องระวังเรื่องภาวะของอีโก้หรือภาวะที่ รู้สึกว่าแบบหนีหน้ากันไปนะคะ Five of Swords เนี่ยมีบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับเรามีอีโก้ปุ๊บอีกคนนึงสะบัดบ๊อบหนี มันสร้างความเครียดวิตกกังวลเรื่องของความรักนะคะ ฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญกว่าคือลดอีโก้ลดอัตตาลดตัวตนนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นได้ค่ะ ไม่ต้องมานั่งกลุ้มใจอย่างนี้นะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรเขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ